เร็วนะคะ อุ้ยเธอหนักมากเลยบอล ดูดิ ใส่ไปเลย นู่นนี่นั่นนั่นนู่นนี่ ยกมาทั้งสมุดแล้วค่ะ เต็มกะละมังแล้ว ไปต่อไม่ได้แล้ว1,900ไม่ได้จบแค่ในกะละมังนะคะ ดูให้จบคลิปก่อนนะ มือลั่นตีมือหักเลยนะ น่าทานมาก โอเค มา เดี๋ยวเราจะต้องใส่จานของเรานะคะ เรียกได้ว่า UFO เลย แป๊บนึง นี่ค่ะ จานยำจานละ1,900ของเรานะคะ ทั้งหอยนางรมเอ่ยหอยแมงภู่เอ่ยกุ้งดองซีอิ๊วแซลมอนซาซิมิชิ้นใหญ่ๆหนาๆปูอัดซาซิมิ ไข่ท็อปปิ้งนู่นนี่นั่นอีก รส มาค่ะ เดี๋ยวเวลาเทนะคะ ต้องแบบว่า เทไปเลย โอเคค่ะ เทใส่จานเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้จบเพียงเท่านี้ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้โรย on top อีกนะคะ ก็จะมีไข่ต่างๆ นานานะคะ ไข่แดงเค็มใส่ไปเลยค่ะ ไข่ปลาหมึกนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มีไข่แมงดาค่ะ ไข่ปูนะคะ แล้วก็ไข่ปลาค่ะ ยังไม่หมดนะคะ บอกแล้วว่าดูให้จบก่อน มืออย่าเพิ่งลั่น ไข่กุ้งค่ะ กั้งนึ่ง